สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมสวนพยุงผมนะครับ อายุหนึ่งปีครับ <coughs> ประมาณสามสี่ร้อยต้นครับ พยุงไทยหนึ่งปีครับ ดูครับเพื่อนๆ ใหญ่และโตแค่ไหนครับ ว้าว นี่ครับ พยุงไทยครับ พยุงไทยพืชเศรษฐกิจของเราครับ นี่ครับ นี่ครับ โตเร็วมากครับเพื่อนๆ ชัว ชัว ชึบ ว้าว พอดีฝนเพิ่งตกเมื่อกี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ แทนแทนแทน เพื่อนคนไหนยังไม่ปลูกก็ รีบปลูกนะครับ นี่ครับนี่คือตัวไม่ทันของผมครับ บึ๊บ สวยงามครับ นี่ครับข้างหลังครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายตัวเร็วครับ นี่ครับ ข้างหลังอีกครับ ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โตเร็วแล้วครับ ก็จะมีบางต้นที่ โตครับแต่ยังไม่เต็มที่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โตไวมากครับ นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับเพื่อนๆ ครับ บ้านนอกเราครับสวยงามเสมอครับ ดูครับเพื่อนๆ นี่ครับ ว้าว ใครยังไม่ปลูกก็ รีบปลูกครับใครรักในการปลูกต้นไม้ก็ ช่วยๆกันครับ ลดโลกร้อนด้วยครับ ดูครับเพื่อนๆ ต้นนี้ครับ โตไวมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ใกล้ๆครับ นี่ครับ พยุงไทย เนื้อแดง เนื้อดำครับ เพาะเองบ้างครับซื้อ ต้นพันธุ์บ้างครับต้นพันธุ์ต้นละสิบบาทนะครับเพื่อนเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ ดูครับบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับ ข้าก็เป็น บานข้าวครับ ได้สองอาทิตย์แล้วครับบานข้าวครับ โอเคครับเพื่อนๆ ใครอยากปลูกก็สอบถามผมได้นะครับ แนะนำการปลูกครับ แนะนำปลูกได้ครับไม่ง่ายไม่ยากครับง่ายๆครับ อันนี้มะฮอกกานีครับเสริมครับ เสริมทับด้วยมะฮอกกานีครับ ส่วนมากก็จะเป็นพยุงครับ ใครมีอะไรสอบถามก็ คอมเมนต์กันมาดูนะครับเพื่อน นี่ครับ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ นี่ครับ ปรึกษาพูดคุยกันได้ครับ นี่ครับ หกโมงเย็นครับบรรยากาศก็สวยๆนิดนึงครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับเพื่อนๆ